ครับชื่อสุริยาอายุ 39 ปีนะครับประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับเรา ทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวกับทั้งเรื่องของการงานออนไลน์นะครับและงานออนไลน์ประเด็นหลักๆคือต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ถ้าคนปกติเนี่ย8ชั่วโมงก็คืออยู่หน้าจอแต่อย่างเราเนี่ย5 โมงเย็นปุ๊บกลับบ้านมาก็ต้องหน้าคอมอีกก็เจอทีก็ประมาณ4
มาหน้าคอมอีก โอ้
ทุ่มอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราใช้สายตาต่อวันแบบมันหนักมากแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเราทำเรื่องของคลิปวิดีโอด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีการจัดแสงเพราะฉะนั้นเราเองเราเป็นคนผิวเข้มอย่างเงี้ยแสงมันต้องเยอะใช่ไหม
โอ้ ก็ต้องโดนเนาะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ่ายคลิปมันก็เลยต้องเพ่งสู้แสงมากเราใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยประมาณสัก
อ๋อ
เกือบ10 ปีครับในช่วงแรกเนี่ยจริงๆสายตาเรารู้สึกแล้วแหละว่าตัวเราเองมีปัญหาสายตาก็คือ พอเราเลิกงาน4 ทุ่มเนี่ยเราสังเกตว่าตาเราจะแดงทั้งสองข้าง
โอ
แล้วตาแดงเงี้ยประมาณสัก
้
3-4 ปีครับพอเริ่มจากตาแดงเสร็จปุ๊บพอช่วงหลังเขาเรียกตา กระตุกเพราะผมคุยไปผมจะ
มันกระตุกของมันเอง
ผมอย่างเงี้ยเหมือนคุยแล้วกระพริบตาเองเนี่ยมันจะไม่บ่อยๆ
อ๋อ ครับ ครับ
ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็นลักษณะเราใช้สายตามากส่วนหนึ่งวันหนึ่งปุ๊บตื่นเช้ามาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเรียกโรคบ้านหมุนเหมือนนอนอยู่แล้วลืมตามาเหมือนบ้านหมุนรอบตัวเราเลยพอมันเป็นโรคบ้านหมุนเราก็หาข้อมูลแล้วบ้านหมุนเนี่ยส่วนมากอะเป็นตั้งแต่อายุ 50-60 ขึ้นไป
อาใช่มันโรคคนแก่
ตอนนั้นเราอายุ 30เป็นเราเป็นแล้วเหรอ
โอ
พอนอ้นพัก1 วัน 2 วันก็หายก็ปกตินะพอหายปกติแล้วก็ทำงานเหมือนเดิมด้วยพฤติกรรมเหมือนเดิม
อ้อครับ อ้อครับ
ก็ทำเหมือนเดิมพอผ่านไป2 ปีละ2 ปีก็กลับมาเป็นใหม่พอกลับเป็นใหม่รอบนี้พักก็ไม่หายคราวนี้พอไปหาคุณหมอแต่เราเข้าใจว่าจะเป็นตะกอนหูชั้นในเพราะเหมือนคนจะบอกว่าน้ำในหูมัน
ครับ ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันในการทรงตัวไหมเราตอนแรกเราเข้าใจงั้นเราก็เลยไปหาหมอเกี่ยวกับเรื่องหูก่อน
หูคอจมูก
ใช่ครับหมอหูคอจมูกก่อนคุณหมอหูคอจมูกก็บอกว่ามีโอกาส
อื ม อ๋อน่าอาจจะเป็นนะอ๋อ
ที่จะเป็นจากเป็นตะกอนชั้นในก็ให้ยามาทาน 1 อาทิตย์ก็ไม่ดีขึ้น
อ้อครับ
มันก็ไม่ดีขึ้นพอหลังจากนั้นเราก็ไปหาหมอคนที่2คนที่3คนที่4จนไปเจอคนที่5ซึ่งคน2 3 4เนี่ยก็จะประเมินเหมือนกันว่าเกี่ยวกับเรื่องของหูชั้นใน
ของหูชั้นใน
คราวนี้เราก็เลยไปหาคุณหมอตัดสินใจไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งจะเกี่ยวกับสายตาจริงๆมันเป็นความบังเอิญเพราะว่า
ครับ
เราอายุ 38 39เนี่ยการโฟกัสของตามันเริ่มที่จะลดลงแล้วแล้ว
ครับ
สายตามันยาวขึ้น
ครับ
เราก็เลยไปหาคุณหมอเกี่ยวกับสายตาด้วยเพราะเราก็รู้ตะกิดตะเงียดใจว่าหรือว่าสายตาเราเปลี่ยนก็เป็นส่วนนี้ไหมสายตาเราเปลี่ยนให้ระบบการทรงตัวมีปัญหาก็ที่จริงเล่าอาการให้คุณหมอฟังคุณหมอละท่านเนี้ยก็ระบุได้เลยนั่นเกี่ยวกับระบบสายตาของเราหมอก็เลยจ่ายยาเข้ามาก็กลับมาก็เริ่มดีขึ้นครับแต่มันไม่ได้หายขาด มันก็ยังเป็นกลับมาเป็นเหมือนเป็นหายอยู่ปัญญาก็เลยแนะนำว่าเรามาลองกินอาหารเสริมที่เกี่ยวกับบำรุงสายตาไหมทีเราก็เลยมาทาน
เป็นหายๆอยู่ ครับ สายอ่า
gelplus ที่เกี่ยวกับสายตาเจลเป็น 2ตัวนี้ใช่ครับก็จะมี
ที่สายตาก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ
min กับวิต
วิส
จริงๆตอนทานเราทานตอนเช้าเพราะเรารู้สึกว่า gel อ่ะมันเป็นสารอาหารที่เป็นรูป gel แล้วระบบการซึมมันน่าจะดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะให้กินแบบทานตั้งแต่เช้าเป็นอาหารมื้อแรกเลย
ครับ
ก่อนกาแฟด้วยซ้ำทานเข้าไปอย่างเงี้ยทุกเช้าครับจริงๆ เห็นผลจริงๆอ่ะเริ่มเห็นผลหนึ่งสัปดาห์แรกเริ่มเห็นผลแล้ว
อ๋อสัปดาห์รู้สึก
ใช่ครับเริ่ม
คือบ้านหมุนเนี่ย เริ่มไม่ตื่นมาแล้วไม่หมุนละ
ใช่ครับไม่หมุนแล้ว
โอ้
เราผ่านไปสักเดือนเดือนครึ่งก็เริ่มดีเริ่มแทบไม่ว่าหายเลยแหละ
โอ
เรียกว่าหายไปเล้ยก็เลยต้องมากลับมาดูแลร่างกายตัวเองครับเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจัยส่วนหนึ่งในการ ที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็เริ่มจากการทำงานแล้วก็ได้อาหารเสริมที่มีประโยชน์ด้วยเราด้วยพฤติกรรมคน Gen X อย่างเงี้ยเราต้องตื่นเช้ารีบไปทำงานอะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาที่จะมาทำกับข้าวจะ
อืม
มาคัดเลือกผักเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่มันตอบโจทย์แบบกินแล้วมันง่ายสะดวกแบบกินแค่1
อืม
นาทีหรือว่า เรากินไปด้วยทานด้วยทำงานไปด้วยผมว่ามันแต่พอตัวเนี้ยพอเราไปต่างประเทศหรือว่าเราไปประชุม
ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับงานต่างจังหวัดเนี่ยจริงเราไปประชุม1 วันแล้วก็พกไปสัก 2-3 ซอง
อาก็พอ
ใส่กระเป๋าเล็กใส่ก็พอครับแล้วก็มันก็ทานง่ายสะดวกตอนอย่างเช่นตอนนี้เราประชุมต้องใช้สายตาเยอะเราก็
อืม
หยิบขึ้นมาแล้วก็ฉีกก็ทานง่ายเลยก็ซึมทันทีเลย
เออ
gelplus vis รสสตรอเบอรี่สับปะรดอร่อยจนอยากทานทุกวัน